แบบทะเลทราย ตายหาแน่ไอ้เหี้ย เฮ้ยไปแฮกเกอร์ยี่น่าจะแฮกได้มั้ง แฮกรถเข็นแม่งอะนะ
คน
เดี๋ยวนะเวลายิงปืนมันจะมายังไงวะไอ้เหี้ยเข็น เข็น
ไปอะไรรถเมล์
ไอ้อีมือนึงเข็นอีกมือนึงถือถือปืน มือ มือมึงเลย มึงเล่น Happy Wheels ไอ้สัตว์ เหี้ยเข็น ไม่ มันเป็นทหารมันต้องเคลื่อนที่ได้ดิหรือมันจะเป็นแบบเหมือนที่ลุงส่งมีมาที่มันเป็นปุ่มเหมือนการ์ตูนอะ <laughs> ตลกเลย มันจะปุ่ม ระบบขับเคลื่อนอัตโนมัติอย่างเงี้ยแล้วเวลาขึ้นบันไดขึ้นยังไง มันมึงทำด่านใหม่ให้มันแม่ด่านบันไดเลื่อนอย่างเงี้ย
เออคนพิการอะไรเขาขึ้นมาอะไรเลื่อนได้ขึ้นลิฟต์เลย
เออขึ้นลิฟต์อย่างเงี้ยเข้าลิฟต์ไปกดชั้นสองอ่ะเหี้ยได้เกมผีไอ้ แล้วเวลาลงอ่ะเหมือนเหมือนเหมือนรถเข็นหล่นบันได หน้าขมำไอ้เหี้ย
มันมีปุ่มหรือเปล่ากดกดลงรถเข็นแล้วก็ถ่ายตูดลงไอ้เหี้ย แล้วจะให้หุ่นพาทางพันรถเข็นลงมา มึงเป็นคนพิการแล้วมึงจะนั่งรถเข็นหาพ่อ หรือมันไม่พิการวะ มันโดนแบบเรียกอะไรเก้าอี้คุมโดนหรือเปล่า เหี้ยมันหรือมันไม่ไม่พิการวะ อ๋อโดนก็ เหี้ย แล้วจะวางเก้าอี้ไว้ไหนวะเหี้ยโดนไปวาง
ไม่แล้วแล้วกูถามเลยถ้าจะคุมโดรนอ่ะมึงจะทำเก้าอี้ทำเหี้ยอะไรให้คุมโดรนอย่างนั้นได้ไหมเหี้ยเก้าอี้มันเลอะเลยสัส ทำทำไม
คอมเมนต์โคตรหา คอมเมนต์แม่งโคตรหายังยังมีคนบอกเลยว่าแจ็คเกิลจะเห็นจะเห็นล้อยางของไอ้นี่ไหมรอยล้อยางไอ้ รอยล้อยางเรือ โคตรเหี้ย แม่งด่าโคตรเหี้ยแม่งด่าอย่างเหี้ย เห็นล้อ
โคตรเหี้ย
อย่าทำตัวเป็นคนบาปไอ้เหี้ย
แล้วแล้วกูถามแล้วแล้วถ้ามันเข็นเข็นเข็นไปเจอกิบล็อกอะมีหนามทำไง เรือ
ล้อแบน ล้อแบน
แล้วยางแบน ก็ได้ก็ได้เราเลิกเข็นไอ้เหี้ยยัดแม่ คานไปยิง
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยฟิวฟิวใส่คนพิการไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยฟิวใส่ห้องมาเหี้ย คือสภาพเป็นคนพิการโดนฟิวบอดอัดไอ้เหี้ยแล้วก็นั่งนั่งยืนไอ้เหี้ย นั่งนั่งรับความตายไอ้เหี้ยระเบิดลงหัวไอ้เหี้ย ไปไหนไม่ได้แล้วรถเข็นช้าไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยเคสไปเต่าย่างได้เลยคนพิการย่าง ไอ้เหี้ยมึงตายเหอะไอ้เหี้ยเผาไว้เลย
กระเราไอ้เหี้ย อ้าวไอ้เหี้ยยังไม่ได้เล่นทักทายแบบเป็นเหี้ยเลยเลยไอ้เหี้ยคนชั้นนำ
คุยไปได้ไอ้เหี้ย จะลงบันไดลงไงให้เพื่อนช่วยเข็นเงี้ยมีปุ่มให้เพื่อนช่วยเข็น กดกดสี่เหลี่ยมเพื่อให้เพื่อนช่วยเข็นลงเงี้ย ที่ติดฝาผนังอะ ไอ้เหี้ยตัวเหี้ยเลย ที่เลื่อนลงมาอย่างนี้ เลยก็ แล้วแล้วประตูมาแล้วจะกลับขึ้นไปก็จะขึ้นได้
แต่ เมื่อไหร่จะได้เล่น
ไอ้
ถ้าหาไปเจอพวกเหี้ยทั้งแชมเปี้ยนเอมโหดๆไอ้เหี้ย สู้ยังไงไอ้พวกผู้เล่นที่เล่นไม่ค่อยเก่งสู้ไงมันเกิดได้สามรอบอ่ะมึงยิงมันตายฟุกๆได้รอบนึงมันก็มายิงมึงใหม่อีกรอบนึงไอ้เหี้ย
มันเข็นมายิง
ไอ้เหี้ยถ้าหุ่นมาตายครบสองตัวรอบสุดท้ายแม่งไหลถลายรถมายิงมึงแล้วนะไอ้เหี้ย ใครมันเป็นคนออกแบบเกมเหี้ยเนี่ยวะเหี้ย
ตัวมันก็ถ้าเล่นรถเข็นมันก็โดนด็อกคิบีโทอยู่ดีปะวะ เหมือนไอคิวสแกนก็เห็นอยู่ดีปะวะเนี่ย อะไรวะเนี่ย ยี่ตัวพิการนี่เหี้ย แล้วพี่กูแล้วพี่แล้วพี่ดีกับพี่ปีก็นึกว่าเราพูดเล่นนี่เหี้ยเข้าไปดูเหี้ยไม่ได้พูดเล่นนี่เหี้ย ไปเรามาอยู่ด่านดินแดนมรกต ภาษาไทยดินแดนมรกต โจมตีรอบที่หนึ่ง
เหี้ยอะไรอย่าง